โอ้ไม่ใช่กี่สิบปีนะตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ ตั้งแต่ฝรั่งเศสเคยเสนอให้ขุดตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้วก็ต่อเนื่องกันมาแล้วการที่1ก็ต่อแล้วการที่4ที่5มีตลอดในช่วงที่ผ่านมานะ คือในอดีตมันคงความจำเป็นมันคงมีน้อย นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็หลายๆเรื่องมันแปรเปลี่ยนไปเศรษฐกิจโลกมันแปรเปลี่ยนไปการเมืองความมั่นคงโลกมันแปรเปลี่ยนไปไง คือผมว่าคอคอดกระมันมีอยู่ 4-5 เรื่องที่เราต้องไปศึกษาให้มันถ่องแท้ นะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะ ประการแรกก็คือ การขุดคอกระมีความเป็นไปได้ทางเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหน โดยอย่างยิ่งประโยชน์ต่อประเทศไทยต้นทุนที่ลงทุนลงไปกับสิ่งที่ได้ตอบแทนเนี่ยเราต้องไปคำนวณดูให้ดีเลย เขาเรียกว่าดูไอ้ economic feasibility 2ก็คือดูผลทางด้าน การเมืองและความมั่นคง นะว่าขุดไปแล้วเนี่ยมันทำให้เรากลายเป็น สนามต่อสู้ของมหาอำนาจเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า นะอันนี้เราเรียกว่าเป็น political feasibility 3ก็คือความเป็นไปได้ทางด้านสิ่งแวดล้อม นะครับหรือว่า environmental feasibility ดูซิว่ามันขุดไปแล้วเนี่ยมันทำให้ เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นไหมทำให้ตะกอนใน อ่าวไทยหรือว่าในอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไหม เราก็ต้องดูด้วยนะว่าน้ำมันจะขุ่นเพิ่มมากขึ้นไหมกระทบต่อเกาะสมุยไหมภูเก็ตไหมอะไรต่างๆไหมอันนี้คือตัวแปรด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ความเป็นไปได้ทางสังคม ก็คือเวลาคุณขุดคุณต้องย้ายคนออกเยอะแยะมากมายไม่รู้กี่ครอบครัวใช่ไหมฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อการย้ายอย่างนั้นมันทำได้ง่ายๆไหมอะไรต่างๆไหมนะ แล้วก็ความเป็นไปได้ทางด้านวิศวกรรม เพราะว่าน้ำสองข้างมันไม่เท่ากันนะฮะจากนั้น 4-5 เรื่องเนี่ยไปสร้างความชัดเจน นะผมว่าถ้ามันมีความชัดเจนแล้วเราก็สามารถเดินหน้าต่อได้ว่าไม่ว่าจะขุดหรือไม่ขุดนะฮะ โอ้ไม่ใช่กี่สิบปีนะตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ ตั้งแต่ฝรั่งเศสเคยเสนอให้ขุดตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้วก็ต่อเนื่องกันมาแล้วการที่1ก็ต่อแล้วการที่4ที่5มีตลอดในช่วงที่ผ่านมานะคือในอดีตมันคงความจำเป็นมันคงมีน้อย นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็หลายๆเรื่องมันแปรเปลี่ยนไปเศรษฐกิจโลกมันแปรเปลี่ยนไปการเมืองความมั่นคงโลกมันแปรเปลี่ยนไปไงเดี๋ยวไปยิ่งเศรษฐกิจ ใช่ไหมสมัยก่อนเนี่ยถ้าเผื่อว่าคุณไป ถ้าสเกลการค้าแล้วต่างประเทศมันยังน้อยเนี่ย นะมันก็ไปขุดมันก็จะอาจจะไม่คุ้มอ่ะใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้มันก็ต้องเริ่มไปศึกษาดู5เรื่องที่ผมกล่าวให้ชัดเจนนะฮะ